ปืนนับสองนะเพื่อน ให้เพื่อน ปืนนับสอง พ่อเดชตอนนี้ช้อปปิ้งก็ยังมามาเด้อ ให้เพื่อนปืนนับสอง มือหนึ่ง เพื่อนชม บาย ไม่ ว่า ไปบอกแกยิง ว่า ตอนนี้เรากูกลายเป็นซอมบี้แล้ว
เหรอ
แฮ่ น่าคนเก่งบ่ดับพ่อ
อืมคือเก่งแท้พ่อเล่นบ่เป็นเลย
เป็นอย่างพ่อคือว่ากดเลนตรง
พ่อ
กด
พ่อกดบ่เป็นเนาะ
พ่อเลือกสีแดงหรือเลือกสีฟ้า
สีฟ้า
แล้วกูเลือกสีแดงปืนนักสองตุ่มให้เพื่อนเราสอนด้วย เพื่อนตอนนี้เราจะไปขึ้นแรมกันลงแล้วกูอยู่ ให้เพื่อนเราด้วย ว้ายเพื่อนกลายเป็นซอมบี้ซะแล้ว อ่า ปืนนักสอง เออน้องกูตายแล้ว เอาใหม่เอาปืนนี้ใหม่ ต้องเปลี่ยนปืนละ อันนี้สวยกว่า เริ่มปืนนักสอง เริ่มปืนจากนี้ เอาตัวใดดีกว่า ครับอุ้ยเพื่อนปืนนักของเลยเนี่ย เอาเพื่อนขึ้นไปบนนั้น ขึ้นไปด้วยสิเพื่อน หาเพื่อนป่วย เฮ้ยป๊อปปี้มาแล้วเหรอ เออ ไม่ ไม่ ปืนนักสองอ่ะ ว้า ว้า ตุ่ม
เออน้องปุณเป็นซอมบี้แล้วเหรอ
เออ นี่ตัวเขียวเหมือนกันเลยนะเพื่อน เนี่ยเอาใหม่ ความว่านุกุลไม่ชอบแบบคุณ เอาแม่ขีแดงเกิด เอาแม่ขีแดงพ่อพ่อเล่นเป็นบ่
เล่นบ่เป็น
ปืนนักสอง ให้เพื่อนเราด้วย ตอนวิ่งไปไหมอ่ะเพื่อน ขอเดชตอนนี้ชัมปี้ยังบ่มา มามาแล้ว มาเร็ว ไม่ อย่าทำแล้วฉันนะ ไม่ใช่ซัมปี้ มีเพื่อนสอน อ๋อ
Soldier Win แปลว่าอะไร
ไม่รู้เกม free fire นั่นเอง แล้ว
อันนี้เขาเรียกเกมอะไร
เกม free fire
พีพาย อะไรเกมพีพาย
ปืนนักสอง ปืนนักสองนะเพื่อน เออปืนนักสองนี่แหละ แต่คนก็จะง่ายยี่เชียวได้จริง เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย ปืนนักสอง ตัวตัวตัวเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ วิเหลือตัวเดียวไว้จัง ยิงขี่ก็ปูตายเลย เก่งไหมอย่านั่งก็จะเอาแมปอันอื่นแล้ว
เอาแบบไหน
แมปนี้นั่งก็ได้ ไอ้ปืนนักของ
Sniper
ชนะเปอร์ปืน ชนะเปอร์เสียว
โตโตขึ้นน้องจะเป็นทหารไหม
นกนกกูจะไปแค่หันหัวดำ
น้องปุนเป็นทหารหัวดำ
อ่าเพื่อน
น้องปุน น้องปุนเป็นทหารแล้วกันนะ
ยิง
แต่ก่อนพ่อพ่อเดช
ยิงขี่เพื่อน
พ่อเดชก็เป็นทหารนะ
ตาเลือตุ่ม เขายิงกี่เพื่อน ยิงเพื่อน ยิง ยิงกันพบเลยนะเพื่อน อ้าว น้องปุนตาย แม่ หมดเวลายังอ่ะอุ้ยหมดเวลาแล้ว พี่ขวาเครื่องชมพี่ น้องปุนอยากเป็นไอ้ตัวอย่างเนี่ย เพื่อนปืนนักแข่ง ขึ้นไปบนกบอุ้ยยิงขึ้นไม่ได้ เออ
พอแล้ว เอาไปเล่นให้ยายดูปะ บอกบอกยายเบิ้งน้องปุนเล่นเกม
ยิง ไม่นะ อาเกิน แหว
ซอมบี้วิน ไม่ไม่ไม่ต้องกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหรอ
มันเฮ็ดจังไดวะ
น้องปุนไม่ต้องกอไก่เหรอ
ใช่
กอเอ๋ยกอไก่เอาเราพูดตามพ่อดู
เฮ้ยพ่อ ใครจะยิงกับน้องเนี่ย
น้องปุนต้องท่องกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
อะไรเลย ถ้าหนูไปเกิดในแข่ง ปืนนับสอง
อันนี้คือปืนลูกซอง
เออปืนปืนอาร์พีจี
รู้จักปืน อาร์ พี จี ด้วยเหรอ
ก็นั่งเห็นในคลิปเหรอ ปืนนับสอง เฮ้ตะกุน อันต่อไป
อืมพอแล้วพอเดชเล่นว่าเป็นดอก อย่าก้มเยอะอย่าก้มเยอะเดี๋ยวปวดคอ
ยิงตูม
จบแล้ว
เย้ชนะหาละ